ไปตรงไหนเพื่อน
หึ
ตามใต้ดิน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเลย
ไม่เป็นไร
ซ่อมก่อน
เฮ้ยมาละ
เอา
สองตัวด้วย
พี่ร้านฝั่งพี่มาไหม
มันลงด้วยมันลงเดิน
เฮ้ยมันเห็น
ไม่ไม่เจ
มันลงเดิน
มันเห็น
ลงเดินลงเดินอ้อนนิ่งอ้อนนิ่ง
เจ เจ เจดูฝั่งโน้นไหมพี่ดูฝั่งนี้คนเดียวได้ ไม่ไหวบอกผมนะ
มันเห็นอ้อน
จากเศรษฐีสู่กิกกี้ต้องมานั่งดักคนข้าวทอง
มันเห็นว่ามามาเป็นฝูงเลย
ไหวปะ ไม่ต้องไปเติมแล้วผมว่า
พี่ต้องมา
เดี๋ยวผมไปได้ได้ได้ ถ่วงเวลาไว้ได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้ได้พี่กำลังเดินโซนนะครับ
โอ้ย
เที่ยมันคมเอาเรื่องเลยอะ พี่
อ้อนดึงหน่อย
โอ้
มันคมมากๆเลยอะเอาง่าย
ขึ้นขึ้นมาปั๊มปั๊มปั๊มแล้วขึ้นมาได้ปะ
มีตัวก่อนเลย เจ็บ
มาโซนตรงนี้แล้วเอาระเบิดยิงเอา
ได้ได้ ก่อหกเป็นฝูง
ๆเนี่ยมันอยู่ตรงมันนอน
ครบตีแล้วนะเว้ย
สวย
หกหก
อยู่เนี่ย
กำลังไปทางโน้นไม่มีมานะผมเดี๋ยวผมเติมดีกว่า
อ้อนคานขึ้นมา
มันไม่โดนมั่งหรอวะ
มันล้มมันถูกแล้ว
พี่พี่ชุบชุบคนหนึ่งพี่ชุบคนหนึ่ง
มาแล้วจุบจุบเลยเดี๋ยวผมเล่นให้
ผมดูทางอยู่
เจมันอยู่ไหน
ก่อหกเป็นฝูงเลยข้างนอกอะเจอเลย
มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ในนอนอยู่หน้า
อุ้ยเจ อีเหี้ย อุ้ยโดนปูดนิดเดียวเอง
คมมากเลย
คานคานขึ้นมาครับเดี๋ยวผมจะ
ผมปาเน็ตนะฮะ ปาเน็ตละ
อุ้ย
มันมีระเบิด มันนี่อยู่บอมมันอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเหมือน เฮ้ยมันมา เกิดขึ้นนะ ขึ้นขึ้น ผมพันยานะ
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันเราเรามาเข้ามา ยิงยิงแล้วเข้ามายิงแล้วเข้ามา
น็อกหนึ่งละ
เฮ้ยตาย
สวยแตกหนึ่งละ
สลับกันสลับกัน
ตายเลย
สลับกันมามา
สวยมากมาก
สลับกันสลับกัน
ยิงเลย
สลับกัน
สลับกัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยน
เรียกคนหนังดีเลยอะ
เข้ามาเปลี่ยน เข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอา
ใครใครยิงโดนเพื่อนเอง
เฮ้ย
ยิงบอมอัดตัวเอง
ไม่มีเลือดแล้ววะ น้ำกัน
ผมมีเลือดผมมีเลือด
ผมอยู่หลังรถก่อน
อย่าให้มันเก็บของเพื่อนมัน
มันตายสองเพื่อนมีแค่
รีอะ
หายหมดแล้วอ่ะ
สองตัว
หมดแล้ว
หมดแล้วมันมีสองตัวครับ
<laughs>
ก็เอาไปดิ
อู้
เศร้าไปดิ
อู้
มีใครได้แดงได้ไหมเนี่ย
เศร้าไปดี
ผมไม่ได้
กระเป๋าตก
เนี่ย
ตัวนี้อะ
เศร้าไปดี
เนี่ยเนี่ย เนี่ยศพ
เอาเลยเอาเลย
ผมได้ตัวนี้ว้ายตัวหกครบชุด
อู้
เอา
ในกระสุนยิงหมาพอดีเลย
เมื่อกี้ทำสวยอะ สลับกันยิง
อืม
ก็ออกไปไหนมันดีว่ามันไม่มุมไม่มุมหรอก
ไปแล้วอู้วิ่งไปแล้ว
โดนหมาโดนหมาตามโดนหมา
ไหนดูเลย
วิ่งไปแล้ว
ตาม
ไหนดูหน่อย
วิ่งไปแล้ว
ไหนดูหน่อยพี่จอก่อนโอเค เดี๋ยวครบชุดอะ
โดนหมาตามจริง
เออ
วิ่งไปแล้ว ผมมองไม่ถึงหนึ่งนาทีวิ่งไปแล้ว
ได้ชุดหนึ่งเลยเหรอเพื่อนอ่ะ
ได้ตัวกับหัวเพื่อน
อือหือ โหจัด
ผมแบบ มาเปิดข้างบนได้นะผมรอ
แป๊บแป๊บ ของผมผมแล้วนะ
เฮ้ยไปไหน ไปมันไปหาอ้อนตัวหนึ่งอะ
เพราะว่าพวกเขาคือ ตัวเปิดที่แท้จริง
เจอะไรกลมๆวางอยู่ตรงนั้นวะ
หมวก ไปไปไป
ระวังนอนเยอะ ตรงรถไฟ โอเค
ว่า
สีชมพูสีชมพู
ชมพูชมพู
กลมบลู ขอสวย
โอ้ย
ก็ฮะ
เฮ้ยผมสุ่มสองรอบว่ะ
Marked a location.
ได้เปล่า
เย่ได้เป่า
ๆไปกันดีกว่า
เฮ้ยสุ่มสองรอบ อ่าได้ค่าออกคลิป นี่บาสเป็นไรวะ
มาแล้วเหรอ
อย่าง
มาซ่อนมาแล้ว
เอา ทางเพื่อนมาเหรอ
มามามีวิ่งมาโอ้โหปีนึง
เจเจไปเติมเจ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 ไปเติม
เฮ้ยบาส ไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อม
ไม่ไม่ต้องอ้อม
น็อกน็อก
พี่รอหน่อยฮะฮีโร่จะไปแล้ว
เจ เจดักตรงนี้ก็ได้ พี่
น็อกอีก
พี่ว่าพี่กลัวมันมาหรือเปล่า
หมด น็อกอีกตัวหนึ่ง
เอาไปที่เดิมได้ไงวะ
สี่ตัวเลยว่าเพื่อนหรือว่ากี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัว
พี่บอลเข้าไปเลยพี่
เจอตัวไหนเจอออกมา
ไม่ รวมรวมกัน
สี่มั่งห้ามั่งหกมั่งแค่นั้นครับรวมรวม
แต่ตัวที่มัน
เติมน้ำปะ เจยิงหมาได้ไหมมันออก
ขึ้นตายหนึ่ง
เอาผมด้วย โน้หนึ่งกำลังไปฮะ
รอบแป๊บนึง ตรงไหนเพื่อนข้างหน้าไกลปะ
ไกลอยู่ มันปล่อยขับรถมาที่เหลือวิ่ง
น็อกอีกหนึ่งพี่
อัดเลยครับเนี้ยบอมอัดไปเลย อัดไปเลย
<laughs>
ขึ้นตาย
เฮ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
หมดแล้ว
เอาแตกหมดอ่ะแตกหมดแล้วฮะใจเย็นๆนะ
เอา
เอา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 เฮียเก็บของเองเอาโกหกใครวะน่ะโกหกใครได้วะน่ะ
ก็ของผมก็ของผม
ผมมันเก็บเองอะโอ้ย
ขอกระสุนดู
ไอ้ของแดงใครได้อะฮะ
ไม่ไม่รู้นะพี่ไม่ได้
ผมไม่ได้เลยสักตัว
ของผมของผม
น่าน่าจะของเพื่อน ขอกระสุนระเบิด
เนี่ยฮะผมผมเก็บออโต้
มันมีกระเป๋าเหรอ
กระเป๋า
มีแฟร์ก็ออกได้เลย
ใช่
มีคนมา
ผม
เฮ้ยมีคนมา
โอเคโอเคผมผมผมวางไปเติมนะ
พูดได้ไหม พูดได้ไหมผมกำลังมาเติม
แต่เจ
จะจะแตก
แต่แต่คนนั้นก็นะผมผมวางไป
ตีหนึ่งเพื่อนแป๊บนึงผมขอตั้งตัวก่อน
เซตอะไรเพื่อน
เป็นหก
ผมขึ้นเขาได้ปะ
ฟังผมผม
สวย
ทำเก็บของทำเก็บของ
เออเดี๋ยว
เก็บของ เก็บของ เก็บของ
ถูกไหมเฮ้ยแดง
ต้มต้ม
เกาะ
ด้วย เอาดี โคตรเกลียดอะ ถ้าได้ไปนี่คุ้มเลยอะ ได้มาไหม
โอ้โห
ไม่ได้เหรอ
เกาะไม่ได้ยังตกอีกอะ
โอ้โห เฮ้ยผมได้อยู่ผมได้
อ้าว
ได้เกาะมาเหี้ยเกาะยังร่วงอีกอะ
ตกยับเลย
ยังฟัง
เลขหกลงไหม
แล้วแต่ ที่ได้หมดแล้ว